สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้อากาศประเทศอังกฤษดีหลายค่ะ เลยพามาเบิ่งดอกกุหลาบที่ปลูกไว้อยู่เรือนเนาะค่ะเนาะ ว่ามีสีใดแหน่ มีบ่หลายสีดอกค่ะ มีประมาณสามสี่สีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อันนี้สีส้ม สีส้มบ่คะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สีส้มผสมชมพูเนาะค่ะเนาะ จักสีใดล่ะจ้า บอกบ่ถูก แต่โดยรวมก็สีส้มแหล้วเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อันนี้สีชมพูค่ะ สีชมพูนี่ดอกเริ่มร่วงโรยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้สีม่วงค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สีชมพูนี่หอมหลายค่ะ อันนี้หอมค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หอมกลิ่นแห้งค่ะ สดชื่นว่าซั่นต่อไป ส่วนอันนี้หอมมันอ่อนค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ บ่หอมหลายค่ะ อันนี้สิออกแดงก็บ่แดงเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เอิ้นว่าสีบานเย็นบ่คะ อันนี้ก็หอมค่ะ หอมมันอ่อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งไกลๆค่ะ ดอกงามๆค่ะ อันนี้ดอกไม้กำลังเกิดค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ
Yeah, but I find that every year.
นี่ค่ะ แล้วก็อันนี้สีส้มคือกันค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มักเนาะค่ะเนาะสีส้ม นี่ล่ะค่ะ ต้นไม้ที่มีอยู่ ส่ำนี้ล่ะเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขอบพระคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังว่าซั่นเถาะไป ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า